อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ ตอนที่เก้าร้อยเก้าข้าจะมอบปาฏิหาริย์ให้เจ้า เจ้าแห่งการควบคุมสายฟ้า เสียงดังกึกก้องโลกพลันเปลี่ยนไปและประกายสายฟ้านับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมาจากความว่างเปล่า รวมกันเข้าหาหวังหลินฉากเหตุการณ์สั่นสะเทือนปฐพี ยิ่งเสียงสายฟ้าแพร่กระจายออกไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีสายฟ้าปรากฏออกมามากเท่านั้น สายฟ้านั้นเหมือนกับสายฟ้าทันสวรรค์ มู่เฟยมองอีกครั้งและเริ่มหัวเราะ ทว่าเสียงหัวเราะนี้เต็มไปด้วยความหนาวเย็นไร้ที่สิ้นสุด เยี่ยมตอนนี้เจ้ามีกลิ่นอายของเทพสายฟ้าแห่งดาราจากทุกชั้นฟ้าแล้ว ไม่เสียเวลาที่ข้ามาตัดหัวเจ้าด้วยตัวเอง หากเจ้าตายก็ยิ้มได้แล้วตอนอยู่ในยมโลก ทุกคนที่ถูกฆ่าสังหารต่างก็มีชื่อเสียงทั้งนั้น โอหัง หวังหลินสีหน้าเย็นเหยียบชี้นิ้วออกไปสายฟ้าในบริเวณยิ่งแข็งแกร่งหลายเท่า สายฟ้าจากพื้นที่หลายพันลี้เริ่มรวมตัวกัน หากมองจากเบื้องบนคงจะเห็นได้ว่าพื้นที่แถบนี้กลายเป็นทะเลสาบสายฟ้าไปแล้ว และทะเลสาบสายฟ้าแห่งนี้หดตัวลงอย่างรวดเร็ว ใจกลางของมันคือชายชุดแดงยู่เฟย สายฟ้าหดตัวรวดเร็วมากและยิ่งหดตัวก็ยิ่งมีสายฟ้ามากขึ้นไปอีก อำนาจแห่งสายฟ้าดุจวันสิ้นโลก การหดตัวลงอย่างรวดเร็วนั้นทำให้เกิดรอยแยกอวกาศขึ้นจำนวนมาก เมื่อไหร่ที่สายฟ้าผ่านไปสายลมเย็นไหลออกมาจากรอยแยกพวกนั้น ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้ตกตะลึงเป็นอย่างยิ่ง ขณะสายฟ้าร้องคำรามมันก็หดตัวลงเร็วขึ้นดูจวงกลมยักษ์กว้างหมื่นลี้กำลังหดตัวลงอย่างรวดเร็ว สายฟ้ายิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆมันบีบรัดจนในที่สุดก็ทรงพลังเหนือจินตนาการ พลังสายนี้คือการควบแน่นสายฟ้าในพื้นที่หมื่นลี้ทั้งหมดให้กลายเป็นจุดเดียว พลังอำนาจของสายฟ้านี้เทียบได้กับทันสวรรค์ วินาทีที่มันหดลงอย่างบ้าคลั่งจึงทำให้เกิดสัญญาณรบกวนจนไม่มีเสียงใดเหลืออยู่ กระทั่งต้าซานและเด็กหัวโตที่กำลังต่อสู้อยู่ยังต้องล่าถอยทันทีและเผยสีหน้าเคร่งเครียด ชั่วพริบตานั้นสายฟ้าทั้งหมดในพื้นที่หมื่นลี้รวมตัวกัน คลื่นสายฟ้าปะทะเข้าใส่ห้าร่างอวตารและกระบี่เหินสามสิบห้าเล่ม เสียงดังปังสั่นสะเทือนสวงสวรรค์อวกาศกำลังสั่นเทา สายฟ้าทั้งหมดควบแน่นและในที่สุดก็กระหน่ำใส่กระบี่เหิน กระบี่โลหิตหนึ่งเล่มสั่นสะท้านและแตกสลายในทันที แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากนั้นก็ถูกสายฟ้าผลักดันไปอีก ยังไม่จบแค่นั้น กระบี่เหินที่เหลือทั้งหมดต่างก็แตกสลายภายใต้การกระหน่ำโจมตีของสายฟ้าสั่นสะเทือนปฐพี ในชั่วพริบตานั้นสายฟ้ารอบด้านยังไม่หยุดมันพุ่งเข้าใส่ชายชุดแดงด้วยพลังอันมหาศาล ห้าร้อยฟุตข้ามผ่านเพียงเสี้ยวพริบตา ขณะสายฟ้าควบแน่นร่างอวตารทั้งห้าตนเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่ยักษ์ห้าเล่มและกีดขวางรอบตัวอยู่เฟยไปร้อยฟุตสายฟ้ากระแทกใส่พวกมันอย่างรวดเร็วกระบี่สั่นสะท้านและเกิดเสียงแตกร้าว มู่เฟยยังมีสีหน้าดังเดิมจ้องมองหวังหลินอย่างเย็นเหยียบข้าประเมินพลังสายฟ้าของเจ้าต่ำไปจริงๆ แต่เบื้องหน้าข้ามันยังไม่พอขณะเอ่ยขึ้นมาเขาพลันตบกระเป๋าบางอย่างปรากฏอยู่ในฝ่ามือของชิ้นนี้คือกิ่งไม้มันดูธรรมดามากแต่ปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณออกมา หนึ่งในสมบัติแห่งดินแดนสังหารกิ่งต้นไม้โลกอัศนีเจ้าดินแดนกล่าวไว้ว่ามันสามารถยับยั้งสายฟ้าเจ้าได้ มาให้ข้าแสดงให้เจ้าดูว่าจะทำลายสายฟ้าเจ้าได้ยังไง สิ้นคำพูดเขาก็โยนกิ่งไม้ออกมาข้างหน้า ขณะเดียวกันกระบี่ห้าเล่มที่กำลังขัดขวางสายฟ้าเอาไว้พลันล่าถอย วินาทีที่กระบี่โลหิตทั้งห้าถอยร่นไม่มีสิ่งใดขัดขวางสายฟ้าตรงหน้ามันจึงพุ่งเข้าใส่ชายชุดแดงทันที ทว่าในจังหวะนั้นหวังหลินคล้ายจะสูญเสียการควบคุมสายฟ้าและทั้งหมดพุ่งเข้าไปหากิ่งไม้ กิ่งไม้ดูดซับสายฟ้าไว้ทั้งหมดสายฟ้าระเบิดจนมองเห็นไปทั่วกิ่งไม้ ยู่เฟยยืนอยู่ด้านข้างด้วยใบหน้าเยาะเย้ย สายฟ้าดูเหมือนจะทำให้ดวงตาเขาพร่ามัวแต่มันไม่ได้ทำร้ายเขาเลยและทั้งหมดพุ่งเข้าหากิ่งไม้เสียอีกกระทั่งหวังหลินก็ยังสีหน้ามืดมัว ด้วยขั้นส่องสวรรค์ระดับต้นของเจ้าเจ้าไม่มีอะไรเลยเบื้องหน้าข้าเว้นแต่จะมีปาฏิหาริย์เท่านั้น ถึงเวลาจบทุกอย่างแล้วแววตาอยู่เฟยเผยจิตสังหารพร้อมกับพุ่งผ่านสายฟ้าเข้าไป กระบี่เหินห้าเล่มพุ่งไปพร้อมกับเขาและเข้าใกล้หวังหลิน หวังหลินจ้องยู่เฟยพร้อมล่าถอยและเอ่ยน้ำเสียงสงบนิ่งออกมาข้าจะมอบปาฏิหาริย์ให้เจ้าเอง สิ้นคำพูดใต้ฝ่าเท้าปรากฏระลอกคลื่นและพลันหายตัวไป ยู่เฟยตกตะลึงรูม่านตาหรี่แคบพลังดั้งเดิมพรั่งพรูออกมาก่อตัวเป็นพายุล้อมรอบแต่ก็ยังไม่สามารถหาร่องรอยหวังหลินได้พบณดาวเคราะห์เซียนแห่งหนึ่งในดาราจากพันธมิตรเซียนซึ่งห่างไกลจากดาวซูซาคุ พลังปราณจากดาวเคราะห์แห่งนี้หนาแน่นและมันยังเป็นแคว้นเซียนระดับหก บนดาวดวงนี้มีแคว้นเซียนระดับห้าอยู่จำนวนห้าแห่งหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าจันทราหล่นสตรีนางหนึ่งกำลังยืนอยู่ข้างนอกห้องปรุงยาในหลังภูเขา นางสวมชุดราตรีผีเสื้อชมพูนางไม่ได้แก่ชรานักและยังสวยสดงดงาม บนคิ้วขวามีแผ่นเหล็กเป็นจุดๆทำให้นางดูน่ารักขึ้นไปอีก ผิวกายขาวเนียนราวกับหยกเส้นผมดุจก้อนเมฆทำให้นางน่าดึงดูดยิ่งนัก พี่ใหญ่หวังท่านอยู่ที่นี่ใช่ไหมข้าซ่งซิงใบหน้าแดงระเรื่อน้ำเสียงดุจวิหกขับขาน นางเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับมองเข้าไปในห้อง คนผู้หนึ่งกำลังนั่งอยู่ในห้องปรุงยาเขามีเส้นผมสีแดงใบหน้าเย็นชาสุดขั้วอายุราวๆสามสิบปี กลิ่นไอที่เขาปลดปล่อยออกมาทำให้รู้สึกเหมือนสายลมฤดูหนาว เมื่อน้ำเสียงหญิงสาวดังออกมาจากข้างนอกบุรุษข้างในขมบดคิ้วและเอ่ยเย็นเหยียบข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเขาก็หลับตาตั้งสมาธิฝึกฝนต่อไป หลังนางได้ยินเสียงเย็นชานี้นางมีความสุขทันทีก้าวเท้าเดินเข้าไปในห้องปรุงยาตรงๆนางยิ้มพลางเอ่ยขึ้นพี่หวังหลินข้าไม่รบกวนท่านนานหรอกข้าแค่นั่งอยู่ที่นี่สักพักแล้วค่อยไป ขณะพูดขึ้นมานางก็มาถึงด้านนอกห้องแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน นางนั่งลงด้านนอกสัมผัสถึงกลิ่นอายความเย็นจากในห้อง กลิ่นอายนี้เข้าสู่ร่างกายนางและทำให้ใบหน้าแดงเถือกแต่นางรู้สึกสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งการฝึกเซียนของนางเกี่ยวข้องกันพลังงานเย็นและไม่ค่อยเพิ่มขึ้นมานัก มีสถานที่ไม่มากนักในสำนักที่มีพลังงานเย็นและนางไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยตำแหน่งปัจจุบัน ครั้งหนึ่งนางมาที่นี่เพื่อมารับยาและค้นพบโดยบังเอิญว่าพลังงานเย็นในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างมาก การค้นพบนี้ทำให้นางตื่นเต้นและนางจึงมาที่นี่บ่อยๆ ท้ายที่สุดแล้วนางก็ค้นพบกับศิษย์สายนอกคนหนึ่งชื่อหวังหลินที่นี่ เขาเป็นคนงานที่ห้องปรุงยาแต่นางรู้สึกว่ามันประหลาดมาก แม้เขาจะเป็นคนงานแต่นางไม่เคยเห็นเขาทำงานอะไรเลย นางกระทั่งเห็นอาจารย์ลุงที่ห้องปรุงยาเคารพหวังหลินเป็นอย่างยิ่ง นางรู้สึกว่าหวังหลินมีความลับมากมายและเขาเป็นคนลึกลับด้วย เช่นนั้นนางจึงมีความคิดอยากจะเปิดเผยความลับทั้งหมดของเขา อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ก็ช่วยนางเพิ่มระดับบ่มเพาะอย่างมาก ดังนั้นนางจึงมาที่นี่เกือบทุกวัน ด้วยความเย็นชาของหวังหลินไม่เพียงแต่นางไม่เกรงกลัว กลับทำให้นางต้องการจะเปิดโปงความลับของเขาเพิ่มขึ้นไปอีก นางแทบจะคิดถึงร่างเย็นชาของหวังหลินตลอดเวลา ใบหน้าซ่งซิงแดงเถือกแต่ครั้งนี้หัวใจสูบฉีดและไม่สามารถจมดิ่งไปกับการฝึกฝนได้ นางสัมผัสสิ่งของข้างในเสื้อผ้า ลังเลเล็กน้อยพลางกัดริมฝีปากและเอ่ยเข้าหาห้องเสียงเบา พี่ใหญ่หวัง ข้าทว่าก่อนที่นางจะพูดจบประตูพลันเปิดออกและหวังหลินเดินออกมาทันที วินาทีที่เขาเดินออกมา พลังงานเย็นจำนวนมากแพร่กระจายออกมาด้วย พลังงานเย็นนี้ไม่ใช่ของจริงมันแค่หลุดออกมาจากพลังปราณส่วนเกินตอนที่เทพโบราณดูดซับพลังปราณ มันไร้ค่าสำหรับหวังหลินแต่กับคนอื่นนั้นพลังปราณนี้หนาแน่นเป็นอย่างยิ่ง โชคดีที่ห้องปรุงยานั้นมีพลังปราณหนาแน่นอยู่แล้ว มันจึงไม่ผิดสังเกตนัก รูปร่างดั้งเดิมของหวังหลินทำให้ซ่งซิงกลืนคำพูดลงคอ ขณะที่นางกำลังเรียกความกล้าหาญขึ้นมาอีก นางพลันเห็นพี่ใหญ่หวังที่นางชื่นชมก้าวเท้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและหายตัวไป ซ่งซิงนำกระเป๋าปักออกมาด้วยท่าทีเปล่าเปลี่ยว ข้างในเต็มไปด้วยสมุนไพรที่นางเก็บมาด้วยตัวเองและเย็บเข้าไปในกระเป๋า ของชิ้นนี้มีผลทำให้คนสงบลงได้ เพียงก้าวเดียวร่างดั้งเดิมหวังหลินก็ออกไปจากดาวเคราะห์เซียนและพุ่งเข้าสู่อวกาศ ขณะที่ร่างดั้งเดิมเข้าไปในอวกาศระลอกคลื่นปรากฏขึ้นและหวังหลินเดินออกมา ร่างอวตารและร่างดั้งเดิมเดินเข้าหากันและกันจนปะทะเข้าใส่จากนั้นเกิดแสงสีเขียวกระพริบวาบทั้งสองกลายเป็นหนึ่งภายหลังการแยกกันหลายร้อยปีร่างอวตารและร่างดั้งเดิมของหวังหลินผสานกลายเป็นหนึ่งอีกครั้ง หลินไอทรงพลังโผล่ออกมาจากร่างหวังหลินอย่างบ้าคลั่งและเต็มไปทั่วดวงดารา การผสานร่างดั้งเดิมและร่างอวตารคือการผสานเทพโบราณและเซียนปราณ ทำให้ร่างกายหวังหลินเกิดเสียงปะทุดังกึกก้องประกายสายฟ้านับไม่ถ้วนกระหึ่มรอบร่าง ดวงตาซ้ายบรรจุดวงอาทิตย์ดวงตาขวาบรรจุดวงจันทรา หลังผสานเข้ากับผมสีดำของร่างอวตารมันจึงไม่เป็นสีแดงอีกแล้ว ตอนนี้เส้นผมเป็นสีม่วงดวงดาวของเทพโบราณถูกตาที่สามซ่อนเอาไว้ไม่มีใครสามารถมองออกได้ ข้าจะมอบปาฏิหาริย์ให้เจ้าเองหวังหลินเอ่ยเสียงเย็นเหยียบสะท้อน เหลียนกลายเป็นเสียงดังสนั่นไปทั่วดวงดาวหายตัววับไปในก้าวเดียว ตอนที่เก้าร้อยสิบผสานร่างแข็งแกร่งที่สุดรูปร่างหวังหลินไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่เขาสงบนิ่งเป็นอย่างยิ่ง เส้นสายเจือจางบนร่างกายแต่เห็นได้ไม่ชัดหลินไอทรงพลังแข็งแกร่งผุดออกมาจากร่างกายและเต็มไปทั่วดวงดาว หลินไอแพร่กระจายก่อตัวเป็นพายุยักษ์บนดาวเคราะห์เซียนระดับหกเซียนนับไม่ถ้วนตื่นตัวจากการบ่มเพาะวิญญาณแต่ละคนสั่นไหว ขณะที่ทุกคนตกตะลึงหวังหลินก้าวเท้าออกไประลอกคลื่นปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าและหายตัวไปท่ามกลางดวงดารา ยู่เฟยสีหน้ามืดมนและกำหมัดแน่นก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเห็นระลอกคลื่นใต้ฝ่าเท้าหวังหลิน รูม่านตาหรี่แคบด้วยความตกตะลึงมหาศาลบิดมิติเขารู้จักวิชานี้แต่ไม่คาดคิดว่าซิ่วมู่จะรู้วิชานี้ด้วยเช่นกันกล่าวได้ว่ามีเซียนน้อยคนที่เขารู้จักสามารถใช้วิชานี้ได้ยิ่งระดับบ่มเพาะเท่าเขายิ่งหาได้ยากเขาจะไม่ประหลาดใจได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลที่เขาได้รับเกี่ยวกับซิ่วมู่ก็ไม่เคยกล่าวถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย เขาแพร่พลังดั้งเดิมออกไปโดยไม่รู้ตัวทำให้พื้นที่รอบด้านพังทลายแต่ไม่มีสัญญาณของซิ่วมู่ แม้กระทั่งทำให้พลังดั้งเดิมในพื้นที่บิดเบี้ยวไปแล้วเขาก็ยังไม่สามารถหาซิ่วมู่เจอได้ ยู่เฟยใบหน้าเย็นเหยียบขึ้นกว่าเดิมและเข้าใจได้ทันทีว่าซิ่วมู่หนีไปแล้ว เขาหันกลับมาร้องคำรามด้วยความโกรธเกรี้ยวจับจ้องไปยังเด็กหัวโตที่กำลังสู้กับร่างอวตาร จิตสังหารทั้งหมดไหลทะลักและตรงไปยังเด็กหัวโตพร้อมกับพุ่งใส่อย่างรวดเร็ว นายของเจ้าหนีไปแล้วให้ข้าเล่นกับเจ้าแล้วกัน ยู่เฟยโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างยิ่งความโกรธครั้งนี้ตกต่ำเป็นอย่างยิ่งเขาเป็นถึงเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับกลางแต่กลับปล่อยให้ส่องสวรรค์ระดับต้นหนีไปได้และยังไม่สามารถตามตัวเจอได้อีกเขาไม่พบเจอเรื่องแบบนี้มานานแล้วเด็กหัวโตที่กำลังต่อสู้กับร่างอวตารพลันหนังศีรษะด้านชาและเกือบสิ้นสติเขาอดไม่ได้ที่จะดูดาวหวังหลินพลางถอยร่นและพยายามหลบหนี ทว่ายู่เฟยโกรธเกรี้ยวมากและเข้าประชิดในพริบตาใช้ระดับบ่มเพาะที่เหนือกว่าชี้นิ้วใส่กระบี่โลหิตทั้งห้าเล่มพุ่งเข้าใส่เด็กหัวโตทันที จงตายซะ ยู่เฟยร้องตะโกนกระบี่โลหิตห้าเล่มพุ่งเข้าใส่ดุจเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับต้นห้าคน เพิ่มเติมกับอีกหนึ่งเล่มก่อนหน้าจึงเหมือนกับเซียนหกคนกำลังโจมตี แล้วเด็กหัวโตจะต่อต้านได้อย่างไรเล่า เด็กหัวโตเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พลันเกิดความคิดบ้าๆขึ้นในใจเขากำลังจะระเบิดวิญญาณของตัวเอง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องทำลายได้สักร่างหนึ่ง ในจังหวะความเป็นความตายนั้นเสียงเย็นเยียบดังขึ้นจากด้านหลังเด็กหัวโต นี่คือปาฏิหาริย์ของข้า น้ำเสียงเย็นเยือกดังสะท้อน เด็กหัวโตรู้สึกร่างถูกคว้าเอาไว้และถูกโยนกลับหลังทำให้เขารอดพ้นอันตรายไปได้ หวังหลินเดินออกมาจากความว่างเปล่า ท่าทางเย็นชาเผชิญกับกระบี่โลหิตหกเล่ม พลันโยนกำปั้นออกไป พลังเบื้องหลังกำปั้นแข็งแกร่งกว่ากำปั้นของต้าซานเสียอีกตามมาด้วยเสียงกระหึ่มดุจมิติแตกสลาย คลื่นเสียงกระแทกดังเป็นชุดมิติเบื้องหน้าหวังหลินแตกเป็นเศษเสี้ยว อากาศเย็นเยียบโผล่ออกมาจากรอยร้าวนับไม่ถ้วนแต่ทั้งหมดไม่มีผลกระทบอะไรต่อหวังหลิน หากอวกาศเป็นถึงขนาดนี้คงไม่จำเป็นต้องพูดถึงกระบี่โลหิตหกเล่ม หมัดหวังหลินพุ่งใส่กระบี่เหินเล่มหนึ่งตรงๆ กระบี่สั่นเทาและพังทลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษเสี้ยวถูกผลักกลับไปและเปลี่ยนกลายเป็นร่างอวตารพร้อมกระอักโลหิต พวกมันสายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและล่าถอยออกมา หวังหลินสีหน้าเยือกเย็นสุดขั้วราวกับน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย ร่างอวตารของยู่เฟยคือขั้นส่องสวรรค์ระดับต้น ส่วนร่างจริงคือขั้นส่องสวรรค์ระดับกลาง ด้วยที่พวกเขาร่วมมือกันคงยากมากที่หวังหลินจะสังหารยู่เฟยลงได้แม้จะชนะได้คงเป็นราคาที่สูงมาก ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับหวังหลินคือผสานกับร่างดั้งเดิม เขาก้าวเท้าออกไปปรากฏตัวข้างร่างอวตารที่กระอักเลือดตัวนั้นก่อนที่อีกห้าร่างจะทันได้ตอบสนอง หวังหลินโยนอีกหมัดออกไปโดยไม่ลังเล ปัง ดุจมิติกำลังสั่นพ้องร่างอวตารกระอักโลหิตอีกครั้งเมฆหมอกโลหิตจำนวนมากระเบิดออกมาจากร่างกาย หลังจากมันถอยไปได้อีกสิบเก้าก็แตกสลายและถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง สังหารอย่างหมดจด เป็นการสังหารอย่างสมบูรณ์ หลังฆ่าร่างอวตารไปหนึ่งหวังหลินหันกลับมาเดินเข้าหากระบี่โลหิตที่กำลังจู่โจมเข้ามาหา เรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้เสร็จเรียบร้อยในพริบตา หวังหลินเร็วมากจนเกิดภาพติดตาไว้เบื้องหลัง คราวนี้กำปั้นปะทะใส่ความว่างเปล่า เสียงแตกร้าวดังขึ้นมาพร้อมกับเกิดรอยร้าวใหญ่ขึ้น ฉีกกระชากอวกาศดุจมังกร กระบี่โลหิตเล่มหนึ่งกระพริบว่าพุ่งใส่หวังหลิน หวังหลินยื่นแขนขวาออกไปกระทั่งไม่ได้มองดูมัน กระบี่โลหิตสั่นสะท้านและต้องการดิ้นรน แต่ก็ถูกหวังหลินจับได้พร้อมกับบทขยี้อย่างโหดเหี้ยม กระบี่เล่มที่สองแตกสลายเสียงดังปังและกำลังจะหลบหนี แต่สายฟ้านับไม่ถ้วนรวมกันภายใต้สายตาจ้องมองของหวังหลิน สายฟ้านับไม่ถ้วนกระแทกเข้าใส่ร่างอวตารและเกิดเสียงปะทุดังออกมา ร่างอวตารแตกสลายและตายทันที วินาทีนั้นเหลือกระบี่แค่สี่เล่มที่เข้ามาใกล้หวังหลิน พวกมันเข้าปะทะกับร่างกายหวังหลินจนเกิดเสียงเหล็กกระทบกัน พลังสะท้อนแข็งแกร่งโผล่ออกมาผลักกระบี่ทั้งสี่ให้ถอยไปและสั่นสะท้านรุนแรง ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เด็กหัวโตตกตะลึง เขามองร่างหวังหลินที่ทั้งคุ้นเคยและไม่คุ้นเคยด้วยสายตาหวาดกลัว นี่มันกระบี่เหินก็ไม่สามารถทำร้ายร่างเขาได้ เด็กหัวโตไม่ใช่คนเดียวที่ตกใจ ยังมียู่เฟยด้วยอีกคน เป็นครั้งแรกที่ใบหน้าเขาเปลี่ยนสีและเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วเกินไปและไม่ทันให้เขาได้เตรียมตัวพริบตาเดียวร่างอวตารของเขาสองคนก็แตกสลาย เกิดคลื่นรุนแรงพัดอยู่ในใจ เขากำลังจะพุ่งออกไปแต่หวังหลินหันกลับมาร้องคำราม เสียงคำรามนี้คือเสียงคำรามของเทพโบราณ เสียงของเทพโบราณคงอยู่มานานนับตั้งแต่ครั้งอดีต ตอนนี้มันปรากฏขึ้นอีกครั้งราวกับเป็นเสียงที่สามารถแยกสวรรค์ได้จริงๆ เบื้องหน้าเสียงคำรามของเทพโบราณ แม้กระทั่งสายฟ้าแห่งสวรรค์ยังต้องสั่นเทา ท้องฟ้าดวงดารายังต้องโค้งคำนับเพราะเขาคือเทพโบราณ ครั้งอดีตโลกใบนี้เต็มไปด้วยเหล่าเทพโบราณ เสียงคำรามของเทพโบราณได้ปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณเข้าไปในโลก สิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้องยอมจำนนต่อเสียงคำรามของเทพโบราณ พลังทั้งหมดจะต้องสลายตัว เสียงคำรามนี้รุนแรงมากกว่าสายฟ้าหลายเท่า แล้วสายฟ้าเบื้องหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเล่า เสียงคำรามเต็มไปด้วยพลังอันไร้ที่สิ้นสุดก่อตัวเป็นพายุกวาดไปทั่วบริเวณ ตอนที่เสียงคำรามของเทพโบราณปะทะใส่ ยู่เฟยเขาเพิ่งจะยกเท้าขึ้นมา พลังนั้นทำให้ความคิดเขาต้องสั่นสะท้านและรีบถอยหนี ราวกับเขาจะถูกฉีกกระชากหากไม่ยอมถอย ใบหน้าซีโดเซียวในแววตาเขาแล้วหวังหลินดุจอสูรร้ายโกรธเกรี้ยวที่ส่งกลิ่นอายทรงพลังจนเขาต้องถอย พลังดั้งเดิมในร่างกายโคจรอย่างรวดเร็วโดยไร้การควบคุม หากมันหยุดเขาคงตายและแตกสลายในทันที วินาทีนั้นสองหูพลันอื้ออึงและแยกตัวออกมาจากโลก เขาได้ยินแต่เพียงเสียงหัวใจตัวเองกำลังเต้นรัวอยู่ในหู ท้ายที่สุดหัวใจเต้นรัวเร็วจนเสียงเชื่อมต่อกัน สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจากดวงวิญญาณ หวาดกลัวต่อเทพโบราณ เป็นครั้งแรกที่ยู่เฟยรู้สึกหวาดกลัวตอนแรกเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้น แต่วินาทีถัดมามันก็เต็มไปทั่วจิตใจ เด็กหัวโตใบหน้าซีดความคิดสั่นสะท้านภายใต้เสียงคำรามของเทพโบราณ ตอนนี้เขามีต้นกำเนิดเทพจึงเป็นเทพ แต่วินาทีนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่มดแมลง เล่จีร่างกายสั่นสะท้านเช่นกัน เสียงคำรามนั้นคงอยู่ในใจเล่จี ราวกับคนรับใช้พบเจอนายเหนือหัวที่แท้จริง เขาอดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงและฟังคำสั่งหวังหลินอย่างเชื่อฟัง เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกแบบนี้ แม้เขาจะรู้สึกตกตะลึงแต่ไม่ได้ปฏิเสธมันเขาค่อนข้างสัมผัสความคุ้นเคยเสียด้วย หากพวกเขารู้สึกเช่นนี้คงไม่ต้องกล่าวถึงกระบี่เหินสี่เล่มใกล้หวังหลิน แรงกระทบจากเสียงคำรามจนทำให้โลกเปลี่ยนสีมิติพังทลายด้วยตัวเองกระบี่เหินสี่เล่มระเบิดไปทั้งหมดขณะแตกสลายเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนถูกผลักกลับไปและเปลี่ยนกลายเป็นร่างอวตารทั้งสี่แต่ละร่างคือขั้นส่องสวรรค์วินาทีที่พวกมันปรากฏร่างขึ้นมาก็ถูกแรงกระแทกจากเสียงคำรามเขาเทพโบราณอีกครั้ง ราวกับสายลมรุนแรงแฝงพลังทำลายล้างพัดผ่านไปร่างอวตารทั้งสี่พังทลายและแตกสลายในทันที พวกมันตายอย่างสมบูรณ์หวังหลินก้าวเท้าปรากฏระลอกคลื่นและหายตัวไป ปรากฏตัวอีกครั้งข้างต้าซานผู้เผชิญหน้ากับร่างอวตารตัวสุดท้ายของยู่เฟย ร่างอวตารตัวนั้นตกตะลึงเช่นเดียวกันจึงหยุดโจมตีและกำลังล่าถอยแต่มันจะเทียบกับหวังหลินได้อย่างไร วินาทีที่หวังหลินปรากฏตัวสองดัชนีทำเป็นรูปกระบี่และกดลงไป สายฟ้าทรงอำนาจไร้ก้นบึ้งโผล่ออกมาจากทุกทิศทางและยังมีปลาหยินหยางด้วยเมื่อดัชนีหวังหลินประทับลงไป ร่างอวตารตัวสุดท้ายก็ระเบิดหวังหลินใช้เวลาไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นเพื่อสังหารร่างอวตารเจ็ดตัวทีละหนึ่งเพียงแค่นี้เขาก็เหนือจินตนาการได้แล้วหวังหลินมองใบหน้าซีดเผือดของยู่เฟยด้วยท่าทีเย็นชาพลางเอ่ยขึ้น นี่คือปาฏิหาริย์ของข้าเจ้าพอใจหรือยัง